สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาทดสอบ อาสูบน้ำด้วยแสงแดด ปั๊ม submerse เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เจอปัญหานะครับผมปัญหาใหญ่เลยนะครับ หลังจากที่ทดสอบไปสักพักหนึ่งนะครับผม อตอนนี้ปั๊มหลุดลงไปในบ่อเรียบร้อยนะครับ ผมพยายามที่จะ save ให้ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าปั๊มก็ได้ลงไปแล้วนะครับผมรู้สึก fail มากนะครับ นั่นนะครับผม ปั๊มหล่นลงไปในบ่อความลึก สามสิบสอง เมตร พร้อมกับท่อ สาม เส้นนะครับ ท่อ สาม เส้นก็ สิบสอง เมตรนะครับผม ก็ รู้สึก fail ค่อนข้าง fail เลยนะครับ วันแรกที่ผมไปทดสอบนะครับที่ สวนของโชติไมลอยนะครับ วันนั้นก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แดดก็ออกบ้างไม่ออกบ้างก็มีปัญหานะครับ วันนี้ผมเตรียมตัวตั้งแต่ เก้าโมง ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งจะบ่ายโมงแล้วนะครับ ก็เพิ่งได้ทดสอบตอนเที่ยงนะครับ ก็คือเตรียมตัวมา สาม ชั่วโมงเต็มนะครับ วิ่งลืมของอะไรนั่นนี่ทำคนเดียวนะครับ ตั้งกล้อง ตั้งกล้อง ตั้งแผงเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ กลับไปสามรอบมาทดสอบก็เจออีกปัญหานะครับ <coughs> วันนี้ก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมคงต้องสั่งปั๊มน้ำมาใหม่นะครับ แล้วก็บ่อบาดาลผมก็จะมีปั๊มน้ำติดอยู่ข้างในหนึ่งอัน เออ คือ ปัญหามีตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ผมก็แก้มาเรื่อยๆแบบรู้สึกถอดใจไปตลอดนะครับ ผมก็ พยายาม พยายามทำให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ตอนนี้ก็แดดออกดีมากเลยนะครับ แต่ปัญหาคือปั๊มหล่นลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เจอปัญหาประมาณ สี่ห้ารอบนะครับ แก้ไปใช้เวลา สามสี่ ชั่วโมง ตอนนี้ก็คงจะต้องพักกันก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว จะหาวิธีจะลองเอาปั๊มขึ้นว่าจะใช้วิธีไหนได้บ้างนะครับ ใครมีคำแนะนำก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผม ตอนนี้เฟลอย่างรุนแรงเลยนะครับผม เดี๋ยว ต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ